แจกฟรีวิธีทำรูปตรุษจีนสวยๆแบบนี้ เขาทำยังไงไปดูกันเลยครับ มาที่ Canva ได้เลยครับ หลังจากนั้นมากดที่ปุ่มบวกตรงนี้ แล้วเลือกเป็นโปสเตอร์ตรงนี้ครับ กดเข้าไป รอสักครู่ เสร็จแล้วมากดที่คำว่าตรุษจีนตรงนี้ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างครับ มาหาเทมเพลตที่มันไม่ได้มีคำว่าโปร นั่นแปลว่าใครที่โหลดมาก็สามารถใช้ได้แบบฟรีๆเลยนี่ครับ ผมจะเอาตัวนี้นะครับ กดเข้าไป รอสักครู่ครับ ได้แล้วกดที่รูป ให้เพื่อนๆมากดที่แทนที่ แล้วให้เพื่อนๆมาเลือกตรงอัปโหลด กดอัปโหลดไฟล์ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ไปเลือกรูปเข้ามาได้เลย เมื่อรูปมาแล้วกดไปที่รูปครับ ทีนี้รูปมาแล้วนะ มันไม่ตรงกลางทำยังไง ให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกไปที่รูป เสร็จแล้วใช้นิ้วของเราเนี่ยเลื่อนลงมา อย่าให้หัวของเราขาดเนาะ โอเค เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น ว้าว แค่นี้นะครับก็สามารถใช้โปสเตอร์สวยๆนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคำอื่นเนี่ย ถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้มันเข้ากับแบรนด์ที่เราทำเนี่ย หรืออยากให้ข้อความมันเป็นตามที่เราพิมพ์ก็มากดที่ข้อความ หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนคำแบบนี้เอาได้เลยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าแอป Canva นี่ดีจริงๆนะครับ ไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทเดียวก็สามารถทำโปสเตอร์สวยๆแบบนี้ได้นะครับโอเคนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วบันทึกกดที่ดาวน์โหลดตรงนี้ รอสักครู่ครับผม โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูในแกลเลอรี่กันเลยครับ ว้าว สวยงามมากๆ เห็นไหม นี่คือโปสเตอร์ที่เราสามารถทำได้แบบฟรีๆจาก Canva นะครับ ซูมดู โอ้โห อะไรจะหล่อขนาดนี้เออ ชมตัวเองก็ได้นะฮะ <laughs> เห็นไหมครับว่าอันนี้คือสามารถเอาไปใช้งานจริงได้เลยเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆแชร์ด้วยนะ สุขสันต์วันตรุษจีน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ครูอิ๊ดดี้สอนเกี่ยวกับแอป Canva อะไรอีก คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูอิ๊ดดี้จะมาทำคลิปตอบให้ คลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และรีโพสต์ด้วยนะครับ